สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซี YouTube นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นางไหมไพ่ยิปซี Channel นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำ random อีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ตกลงเขาจะ action อะไรบ้างไหม บ้างด้วยนะ <laughs> มีคำว่าบ้าง ตกลงเขาจะ action อะไรบ้างไหมนะ อืม มาดูกัน action อะไรบ้างไหมอ่ะ Page of Wands คิดจะ action นะ The Hierophant The Hierophant นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขายัง balance ตัวเองอยู่ King of Swords ก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่ action อะไร Ten of Swords รู้สึกเจ็บปวด Ace of Pentacles เพราะว่า Take Action กับคุณได้เรื่องธุระปะปังเรื่องผลประโยชน์เรื่องการงานเท่านั้นนะคะ Seven of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles อยู่รวมกันเป็นเรื่องของการเงินการงานตอนนี้ที่เขาโฟกัสนะคะ เขาจะยังไม่ action อะไรกับคุณนะคะ Seven of Cups แต่ว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะ คิดถึงคุณมากๆ Ace of Swords แต่เขาก็ไม่ได้บอก ไม่ได้ action อะไร คุณยังคงเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาอยู่นะคะ Temperance Strength เขายังคิดถึง เขายังรักและคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาด้วยนะคะ นะ แต่ว่าเขา action อะไรไม่ได้ สิ่งที่เขาโฟกัสอยู่คือการงานการเงินเท่านั้นตอนนี้นะคะ เหมือนกับเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เหมือนกำลังจะอยากทำนู่นนี่นั่นอะไรอะ มีโลกส่วนตัวของเขาอะนะคะ อืม ตอนนี้นะ จะถามว่าเขาจะ take action อะไรกับเราบ้างไหม ก็ ก็ยังนะ เขาคิดไหมล่ะ เขาคิดที่จะ action อะไรกับเราบ้างไหมเนาะ The Fool เขาก็คิดอยู่นะ เขาก็อยากมีอิสระ เขาอยากมีอิสระในการที่จะได้พูดคุยกับคุณนะ แต่เขาก็ไม่มีอิสระไง อืม The Death ออกมา Four of Wands สี่ไม้เท้า คือเขามีภาระอะ แล้วก็มีเรื่องของความคิดมากด้วยในความสัมพันธ์นะ นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยนะ กลัว เขาต้อง action กับคุณในเรื่องของ เอ่อ ภาระหน้าที่ในเรื่องของความเกรงอกเกรงใจ ไม่กล้าล้ำเส้นกัน คุณมีอำนาจเหนือเขานะคะ คุณคล้ายๆกับว่าเขาไม่กล้าเข้าหาคุณในเรื่องของความรัก สรุปแล้วก็ยังไม่ action อะไร แงแงแงเศร้า อ่า ทำไมไม่ action อะไรบ้างเนาะ อือหือ นะ ทีนี้มาดูฟังใจว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะ ด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกจ๊ะ ไม่ action ก็ไม่ action จ้านะจ๊ะ <laughs> ไม่ action ใดๆ โอ้ ไม่ใดๆเลยนะจ๊ะ อืม มาดูซิ แล้วถ้าไม่ action ใดๆ แล้วใจคุณทำยังไง ทำอะไรสักอย่าง อืม ตอนนี้เขาก็คิดอยู่ หยดน้ำเพราะเขารักคุณนะ แต่ว่ามันเป็นน้ำเต็มแก้ว ตอนนี้ยัง action อะไรไม่ได้ เขาก็คิดอยากจะทำอะไรสักอย่างอยู่ เพราะเขารักคุณ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาหลายอย่าง เขาก็คิดถึงคุณได้แค่เพียงอยู่ในใจนะ ปัญหาของเขาแบกไว้หนักมากนะคะ หรือเขาแบกความสัมพันธ์นี้ไว้กับตัวตลอดเวลาไปไหนเขาก็มีคุณอยู่ในหัวใจ แต่ว่ามัน take action ไม่ได้จริงๆ มันพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้จริงๆนะคะ เขาก็อยู่กับตัวเองของเขา อยู่กับเสียงเพลง อยู่กับครอบครัวของเขา เอ่อ เวลาเขาคิดถึงคุณ เขาก็จะลง story โอ้ เป็นเสียงเพลง ให้คุณได้รับรู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะคะ มาดูที่ว่าเขาฝากอะไรมาบอกคุณในวันนี้นะ เขาฝากคุณนะ เขาฝากไพ่นะคะ มาบอกคุณว่าอะไรนะจ๊ะ เขาฝากไพ่มาบอกคุณว่าอะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจ ทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณฉันอดยิ้มไม่ได้จริงๆ อืม หัวใจฉันเต้นแรงเมื่อได้พบหน้า อืม ในหนึ่งใจมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับฉัน บอกฉัน บอกอะไรอะ ฉันไม่อาจไม่ร้องไห้แต่ฉันเจ็บ ฉันอาจไม่พูด แต่ฉันรู้สึกเนี่ยเขาไม่พูดไม่ action อะไรอะ แต่เขาก็รู้สึกอยู่นะ คิดหนักความรักของเราเนี่ย เห็นไหมเขาคิดหนักอย่างที่แม่หมอทายมาข้างต้นเขาคิดหนักในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ มันเหนื่อยนักก็อยากพักก่อน อืม ตอนนี้ก็เลยรู้สึกเงียบๆกันไปใช่ไหมล่ะ เนาะ เขาก็เงียบเราก็เราก็แบบเบื่อ คุณอะ คุณก็เบื่อเหนื่อย ก็เลยเลือกที่จะเงียบ แล้วก็จะมาถามเขาว่าเขาจะ action ไหม เขาก็ยังไม่ action นะจ๊ะ ก็รอต่อไปนะคะ รอรอรอนะจ๊ะ ก็จบไปใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี